ความเชื่อที่ว่าจวบจนครบพุทธศักราช 5,000 จึงจะเกิดพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ที่ทรงนามว่าพระศรีอริยเมตไตร ตอกย้ำอยู่เสมอว่าขอให้ทุกคนร่วมกันสืบต่อศาสนาถือศีลปฏิบัติธรรมไปอย่าได้ขาด
พี่ก็ดูแลสมาชิกในกลุ่มว่ารับชิ้นงานจากอุโบสถมามีอย่างพ่องเนี่ยเจ้าก็จะแบ่งงานกระจายกันสมาชิกกลุ่มที่ทำงานอยู่ในวัดเนี่ยเจ้าเกี่ยวกับเครื่องเงินอย่างนี้นะฮะลักษณะเหมือนเงินเราอยากให้วัฒนธรรมนี้สืบทอดไปต่อลูกหลานแล้วก็ช่วยกันสร้างอุโบสถ
วัดศรีสุพรรณแห่งนี้กำลังก่อสร้างอุโบสถเงินหลังแรกของโลกโดยมีช่างกลุ่มหัตถศิลป์ล้านนาช่วยกันดุลโลหะตามลวดลายแบบล้านนาหุ้มอุโบสถทั้งหลังโดยหวังให้ลูกหลานรุ่นต่อๆไปได้ภาคภูมิใจและร่วมกันสืบสานภูมิปัญญาของคนชุมชนวัดศรีสุพรรณโดยเฉพาะเพื่อในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไป